โรงเรียนกบินทร์วิทยา ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
โดยมีนายอภิเชษฐ์ ชมภู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
นางจันจิรา ภาดี นายณัฐปภัสร์ ชัยวัฒนโชติ และนางสาวนราทิพย์ เจนสัญญายุทธ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 166 หมู่ที่ 6 ตำบลกบินทร์ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นที่ 47 ไร่ 1 งาน 18 ตารางวา
เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 45 ห้องเรียน โดยมีนักเรียนจำนวน 1,682 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 105 คน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
คำขวัญประจำโรงเรียน สะอาด วินัย วิชาการ บริการชุมชน
สีประจำโรงเรียน ฟ้า น้ำเงิน ฟ้า หมายถึงความคิดที่กว้างไกล น้ำเงิน หมายถึงความหนักแน่น อดทน อดกลั้น โดยมีตราประจำโรงเรียนคือ ตราหนุมาน ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกราชพฤกษ์ อักษรย่อประจำโรงเรียนคือ กว. วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนกบินทร์วิทยา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเน้นคุณภาพ สู่ความเป็นพลโลก น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ตามวิถีไทย อัตลักษณ์วิถีพุทธโรงเรียนกบินทร์วิทยา ตามหลักความดีสากล สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ